ตำนานของพระห้าพี่น้องนั้นกล่าวไว้ว่ามีพี่น้องชาวเมืองเหนือ5 คนบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาและสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน จึงพร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า เกิดมาชาตินี้จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์แม้ตายไปแล้วก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปจนกว่าจะถึงซึ่งนิพพาน เมื่อพระอริยบุคคลทั้งห้าดับขันแล้วก็เข้าสถิตอยู่ในองค์พระพุทธรูปทั้ง5 องค์ด้วยปรารถนาจะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้คนที่อยู่ทางใต้จึงได้ลอยน้ำลงมาตามแม่น้ำ5 สาย เมื่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเห็นพระพุทธรูปทั้ง5 องค์ลอยน้ำมาต่างก็พากันเลื่อมใสจึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นฝั่งและอาราธนาขึ้นประดิษฐานที่วัดใกล้กับจุดที่ชะลอองค์พระขึ้นมาจากแม่น้ำนั่นเอง